ไอ้เมฆ พี่มาช่วยแล้วไอ้เมฆ
เราช่วยกันฟ้าใส คุณยาโอเคแล้ว เราเมฆอะ คุณต้องพาไปช่วยในเมฆยังไม่ออกมาเลยอะ
ไอ้เมฆ แข็งใจไว้นะไอ้เมฆ
คุณตั้ม ไปพี่จะเข้าไปช่วยเราคนนั้นพี่มาอย่าไป
ทำใจดีๆเอาไว้ก่อน
ท่านทวด
อดทนอีกนิดหนึ่งนะลูก
ไอ้เมฆ เมฆ เมฆ
เราไปช่วยสองคนนะ พี่มาใส่อยากไป
ไอ้เมฆ เมฆ
ตั้ม ตั้ม อดทนหน่อยนะครับ ไอ้เมฆ
ไอ้เมฆแข็งใจหน่อย ไอ้เมฆ
เดี๋ยวผมพาเนเม่ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ไปด้วย คุณตา ขอบคุณมากนะคะ คุณรู้ไหม ตอนที่คุณเข้าไปในกองไฟ ฉันกลัวมาก กลัวว่าฉันจะเสียคนที่ฉันรักไปอีกคน
คุณห่วงผมขนาดนี้เลยเหรอ
เธอคือคำตอบของฉัน คนที่บนฟ้าให้รอมาเจอกัน เธอคือปลายทางของฉัน เธอคือจุดหมายที่ใจฉันต้องการ และ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ